วันนี้เรามาอยู่ในโรงเรียนสุดแปลก ที่แต่ละชั้นจะมีเรื่องราวสุดสยอง เราจะออกจากที่นี่ได้ไหม ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ พ่อใส่แว่นอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้นี่ไม่รู้จักของดีซะแล้ว นี่มันแว่น OPHTUS รุ่น Zero แว่นตาสำหรับเกมเมอร์ เพราะว่าใส่แล้วทำให้เล่นเกมได้นานขึ้นครับทุกคน แถมยังเบาสบายอีกต่างหากนะ และที่สำคัญเลย
เออ
ไม่ต้องห่วงเรื่องขาแว่นหัก
เออ
เพราะดูนี่ครับ นี
เฮ้ย เดี๋ยวมั่นหัก
นี่เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวมันหักพ่อพ่อ
เป็นไง
เดี๋ยวมันหัก
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าวัสดุเนี่ยเขาทำมาจากเอาเทมวัสดุเดียวกันกับที่ทำยานอวกาศเลย เพราะฉะนั้นสบายใจเรื่องขาแว่นหักขาแว่นงอไปได้เลยครับผม
อืมขอใส่บ้างได้ไหม
ผมเตรียมให้คุณอยู่แล้วล่ะครับ ไม่ต้องห่วงอ่ะเอาไป
เฮ้ย
นี
น่
แล้วไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่สายตาสั้นแวะไปวัดได้ที่สยาม
ี่
เพราะว่าเขาอะวัดละเอียดมาก แล้วใช้โค้ดลด Dad and Son ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาท
เออ
ของดีๆแบบเนี้ย
ต้องไปตามกันแล้วไหม
รีบเลย
เออ
รีบเลย
ไม่รีบเลย
อย่าลืมโค้ดนะ Dad and Son นะหนึ่งร้อยบาทดู
ไม่ ไม่ดูไม่หักโอ้
หัก โอ้โหของดีขนาดนี้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ก็มาอยู่กันในเกมแล้วครับนี่กฎของเกมก็คือ
อ่า
หากคุณเห็นความผิดปกติก็คือต้องลงบันไดนี่เห็นไหม
อ่า โอเค
สีแดงๆ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเลย ทุกอย่างราบรื่น perfect สมบูรณ์
โอเค
ก็คือสีเขียว
อืม
และที่สำคัญก็คือ
คือ
ทำผิดพลาดได้สามครั้งนะครับทุกคน
อ่า เกมจะจบเลย
ใช่เลยจะตุยเย่เลยอ่ะสวัสดีครับ
อะไร อ่า
คุณเอ่อคุณรปภหัวไข่
โอ้โห
โอ้โห
แน่นตับเลยนั่นน่ะ
จริงๆผมเห็นคนนี้แล้วผมผมหิวไอ้นี่เลยอะ
อะไรเหรอ
หิวเอ่อหมูหันอะ
<laughs> เออ
แบบ หม่อมถนัดแดกอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
ยังเหมือนครับทุกคน
เออโคตรเหมือนเลย
โอเคเขามีประตูเฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ดูดิมีแบบมีเทปพันแล้วก็มีโอ้โหข้ามน้ำแดงด้วยครับทุกคนแต่ผมคิดว่าเอ้ยอะไร
เออ เฮ้ย
เดี๋ยว
นี่มันทุงทุงทุงซาหัวหรือเปล่า
พี่ทุงทุงพี่มาได้ยังไงครับเนี่ย
เออ มาผิดแมปเปล่า
ไปดีกว่าทุกคนโอเคไปเข้าเล่นเกมกันเลย
<laughs> ไปกันดีกว่า เออ
ไปโอเคทุกคนตอนนี้อยู่โรงเรียนแล้วอะนั่นไง
เฮ้ย ลุงหัวไข่
คุณลุงเออรอปภ
สวัสดีครับ ลุง
ตะเบะตะเบะด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออแล้วมันเรามาทำอะไรที่โรงเรียนตอนนี้เนี่ย
เออ
คือมันมืดตึ๊บเลยทุกคนดูดิ
เราเมียน้อย เมียน้อยรปภ <laughs> อ๋อโอเค
อ๋อไม่ใช่เราเป็นนักเรียนนะครับทุกคน นี่เขาตรวจเช็คเลยตรวจเช็คตลอดโอเค
โอเค
เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับและตอนนี้เราอยู่ชั้นที่แปดนะครับ
อ่า
โอเคคุณรปภตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้ว
ก็เชิญได้เลยครับคุณจะขึ้นหรือคุณจะลง
อ่าโอเค
โอ้โหดูท่าเดินเขาเด็
นั่น <laughs> เป็นตัวแบบทหารไงเดินสุภาพเรียบร้อย
ตอกแตกตอกแตก โอ้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ห้องน้ำผู้ชายแล้วกันนี่
อ่าโอเค
Toilet Man
โหยอะไรเนี่ย
โอเค เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ยังเปิดทิ้งไว้อยู่เลย
แต่เท่าที่ผมจำได้นะ
อ่าทำไม
เท่าที่ผมเล่นเกมเออจับผิดมา คือถ้าตาแรกคือทุกอย่างจะปกติเว้ยอ่า
อ่าเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งการจับผิดเลย
ใช่เขาจะให้เราดูเออดูโอ้โห ดูส้วมดีไหม
เออ
ถ้าผมเข้าไปแล้วมันมี
<laughs> ก่อนอะไรเปล่า
อุนจิรอเราอยู่ล่ะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลุได้ว่ะอ้าว
ฮะ
อ้าวทะลุประตูได้เฉย
อ้าวโอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
ทะลุได้หมดเลยเหรอโอ้โห
โอเค ทะลุได้หมดอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนติด
อ่ะ <chuckles> มิโท
มีใครฉี่เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยทำไมนี้มันมีกลมๆอ่ะ
อาจจะพังว่าชำรุดชำรุด
อ๋อชำร
ทำเหมือนุมากเลย
ด โอเค แล้วตรงนี้มีอะไรไหมเอานี้น่าเป็นที่อะไรอะล้าง
ล้างมืออ่าโอเค
ล้างมือ โอเค เรามาดูกันที่ห้องเรียนที่แปดนะครับ
อ่า
สวัสดีครับคุณครู โอ้โห มีท่อง เอ บี ซี ด้วย
อ้าว A B C D E F G
เอ บี ซี โอเค สวัสดีครับ สอนการบ้านเด็กนักเรียนอยู่
โอ้โห ดูเด็กนักเรียน
ครูใจเย็นๆนะ ดู โอ้โห สงสัยครูต่อยแว่นนักเรียนแตกไปแล้วน่ะ
เออ เป็นพันไม่จะพันยังไงแล้วอะ
โอเค อันนี้คือภาคค่ำเหรอเวลา
อ่า
กำลังจะตีสองครับทุกคน
โอ้โหเรียกได้ว่าเรียนกันจนถึงโต้รุ่งกันเลยทีเดียว
เรียนโต้รุ่งเลยพร้อมร้านข้าวต้มเลยนะครับนะ
เออ
โอเค ระหว่างโรงเรียนกับร้านข้าวต้มอะไรจะปิดก่อนกัน
เออคือแบบเรียนเสร็จนี่บิณฑบาตเลย
โอเค แล้วเราก็มีตรงนี้คืออะไร เอออ่าชั้นหนังสือแล้วก็
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่มันมันหลอนๆยังไงไม่รู้อะทุกคน
ปกติมันเป็นหุ่นจำลอง
อ่า หุ่นจำลองร่างกายแล้วนี้คืออะไรเฮ้ย
อควาเรียมไม่มีปลาด้วย
มีปลาด้วยว่ะสองตัว
เอ้ย
โอเค งั้นเราตาแรกผมคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้อง
อ่า
ลง
ลง
ลงหรือขึ้นวะ
ลงเลย ฮะลงลงแหละลงแหละ
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ยทำไมลุงรปภตัวใหญ่ขึ้นน่ะ
โห
หุย
ลุง
ลุงตัวโคตรใหญ่เลยลุง
ลุงไปกินอะไรมาเนี่ย
โอ้โห เออ
โอ้โห
ตัวโคตรใหญ่
ลุงไปกินเห็ดมาริโอมาหรือเปล่า
<chuckles> เออตัวใหญ่เชียว
มันขยายใหญ่ขึ้นนะทุกคนดูลุงรปภดิ
หูยเดอะฮักเมืองไทยเหรอ
โอ้โห โอ้โห ดูเดิน โอเคผมบอกเลยว่าไม่กล้ามีเรื่องกับเออลุงรปภเลย
ไป ไป ฮะคือแบบวิ่งทีแผ่นดินไหวอ่ะ
เออให้เขาให้เขาผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคไปครับ
<chuckles> โอเค หัวชนประตูเนี่ย
ขอบคุณมากครับที่ดูแลระวังหัวโขกระวังโอโอเค
โอ๊ย โอเค
เกือบไปนะฮะโอเคคุณลุงรปภ
เกือบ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 
โอเคครับโชคดีครับโชคดี
โอเคโชคดีโชคดี
อ้าวเรามาเช็คห้องน้ำกันก่อนละกันนะครับทุกค
อ่าโอเค
น เฮ้ย นี่มัน
ที่มันอุนจินี่นะ
อุนจิของใครอ่ะ
เออใครมาไอ้นี่เราไม่กดเนี่ย
<laughs> ดูอุนจิยิ้มหวานเลยอ่ะ <laughs> หูแล้วคือแบบคุณอึแบบมันเกยขึ้นมาบนชักโครกอย่างนี้เลยเหรอ
เอออย่างนี้เลย เออโอ้โหนี่เอาอั้นมากี่วันแล้วเนี่ย
คุณลุงเออต้องมาแจ้งคุณลุงรปภหรือเปล่า
เออลุง
หรือว่าเป็นลุง เป็นไปได้ไหมทุกคน
<chuckles> เออเป็นลุงหรือเปล่า
อาจจะเป็นลุงก็ได้นะที่เอออึลงไปนะครับ
เออ <chuckles> ไม่กดด้วย
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกำลังจะลงเลยทุกคนแล้วดูดิ
เอออยู่ดีๆก็มีเออ
เฮ้ย คือไม่ไม่คือพื้นมันพังเว้ยทุกคน
เออ
และการที่เราจะผ่านไปได้เราต้องผ่านโดย obby ว่ะ
อ่า
โอเคผมจะลองดูนะเพราะผมคือแบงค์ obby
ใช่ฉายาแบงค์อาบี้
ฉายาแบงค์ obby ดูครับ
เอ๊บ
ฮึบโอเค
สวยเอ๊บสวย
เฮ้ยหุยนี่มันไกลจังอะ
เฮ้ยโคตรไกลผมเชื่อว่าคุณทำได้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้
ว้ายหุยเกือบเกือบ
ย เกือบเกือบ
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยโอ้ยรอด
อุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนอยู่ดีๆพื้นมันพังว่ะ
รอด รอด เออ เออตกใจเลย
ไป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  ชั้นสี่ มีอะไรที่มันแปลกไหมครับชั้นนี้น่ะฮะ
อืมชั้นนี้มีอะไรหรือเปล่า
ห้องนงห้องน้ำก็ปกตินะครับ โอเค
ไม่มีอะไร
เช็ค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 ไมโครโฟน
อ้าว
one two one two โอเค คุณลุงรปภก็ขยันขันแข็งดี
อ่าปกติเลย
คุณครูก็ยังอยู่ที่เดิมกับเด็กนักเรียนที่ไม่ยอมใส่แว่นออฟตัส แล้วก็พี่ชายคนนี้
<laughs>
เรียกเขาพี่ชายได้หรือเปล่า
เออก็นั่นสิ
หรือรู้สึกว่าเขามีทุกอย่าง
โอ้โห กับ
หัวใจหัวจงหัวใจเขามีทุกคน
กระดงกระดูกอะไรมีหมดเลย
เออมันเหมือนจริงจัดเลย
เหมือนจริงมาก realistic
ไปครับโอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่รู้ถูกหรือเปล่าหัวใจเหลือดวงเดียวด้วย
ฮ่า เออบ้าถูก
อ่าชั้นสาม
โอเคสวย
ห้องน้ำนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีเลย
มีแต่คุณลุงที่เดินตะแคง
ครับ <chuckles>
แล้วก็คนเล่นที่ฟันไม่ได้
แป้งอ่า
อ่า มาแนวสกปรกซะแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราก็ลงให้ไว
อ่า
ชั้นสอง
ไม่ถูกละอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 ปกติไหมครับครู
แล้วข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ อันเนี้ย
ไหนอะ
อ๋อ
เป็นลำโพงมั้งลำโพงเอาไว้สปีกอะนักเรียนนะ
ลำโพง ฮ่า
ไม่มีอะไร
ห้องน้ำดูยัง
ไม่
ไม่ดู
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 เดี๋ยวเฮ้ยเราผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ย เออ
ชั้นสองอ้าว
เฮ้ย
วูบหัวใจหายด้วย
เออ ดีดี
คุณลุงช่วยผมด้วยครับ
ลุงครับ
ลุง
ลุงผมตกบันได
ลุงช่วยผมด้วย
เออ
ทำไมมองโอ้โห
เออโอ
โอ้ยโอ้ยลุงตัวแดงเลย
้ย โอ้ โอ้ โอ้ยเหมือนเมื่อกี้เราตายผิดหรือเปล่า
เออเราเราเราตอบผิดครับทุกคน
เออ
ตายเถอะพระเจ้าช่วย
เออ
เออคุณลุงคนนี้ถือว่าเป็นความผิดปกติของโรงเรียนไหม
มา <laughs> โอ้ยบูลลี่มาก
ขอโทษ I'm so sorry โอเค
ปกติปกติปกติ
เออห้องน้ำก็ไม่มีอะไรนะฮะโอเค
น้ำเปิดไว้อยู่ เออก็ไม่มีอะไรมากนะ
ดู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 ไวๆนะครับไม่มีเอ้ย อ๋อมันมีอยู่แล้วทุกคน
อ๋ออ่าใช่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 
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีอะไรที่มันผิดปกติครับคุณลุงสวัสดีครับคุณลุงโอ้คุณลุงไปแล้ว
เรียบ เดินอย่างเชื่องช้า
เดินเชื่องช้าโอ้โหพูดเหมือนไม่ใช่คนเฮ้ยนี่อะไรเหลืองๆ
แล้วห้องห้องน้ำผู้หญิงเข้าได้ปะ
เออว่ะ เฮ้ยเขาไม่ได
อ๋อโอ้เคดีแล้ว
ห้องน้ำผู้หญิงมันล็อกไง สวัสดีครับเออสอนกันตอนนี้เวลากำลังจะตีหนึ่งนะครับ
อืม
โอเคทุกคนเราดูแล้วผมไม่เห็นถึง
สิ่งผิดปกติ
ใช่ไม่มีอะไรที่มันผิดปกติแม้แต่เล็บ ปลายเล็บนะครับไม่มีผิดเลย
อ่าไม่มีเลยอ่ะ
โอเคงั้นเราจะต้องลงไป
ลงลงลง
ถ้าเราถูกคือมันคือชั้นหก
อ่าละเอาละ
อ่า ชั้นหก มาพร้อมกับคุณลุง
อืม
รปภคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ ยเฮ้ยโดนไอ้ตัวหนูไล่
เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะไอตัวหนูบอลมันเป็นโอ้โหเดี๋ยวไอหนูใจเย็น
เออ โอ้ยอย่า อย่าไอ้โน
ใจเย็น
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาว่ะ
เฮ้ยมันตามมันตามมันตาม
กับห้องน้ำที่มีน้ำไหลโจกๆอยู่นะครับ
ไหลโจกโจกอะไรคือไหลโจกโจก
กับโถฉี่โอเค ก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ
ไม่มี อันนี้ไม่มี
ห้องนี้โอเค
อันนี้เข้าไม่ได้ ปกตินะห้องน้ำไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ
เออ หรือว่าโรงเรียนนี้มันมีแต่มันก็ไม่มีสิ่งผิดปกติหรือเปล่าครับ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูใกล้ๆ เฮ้ย
เฮ้ย
ผีเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยชัดเลยชัดเลย
เฮ้ย ชัดเจน ชัดเจน
โอเคชั้นที่สี่เฮ้ยเราจะครบแล้วเหรอ
สี่เฮ้ย รวดเร็วมาก
ไม่เห็นมีอะไรที่มันผิดปกติเลยครับนะ
อืม
น่าจะมีผิดปกติอยู่สองคน
อ๋อนั่งอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ คือพ่อกับลูก
<laughs> แล้วไม่ดูห้องน้ำก่อนล่ะ
เออลืมดูห้องน้ำมาดิ
เออใจลอยไปแล้วมั้งเนี่ย
คือใจเราจะเข้าห้องเรียนอย่างเดียวเลยอะ
เออ
โอเคเช็คเช็คเช็คโอเคเช็คเช็คโอเค
ในห้องน้ำนี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไร รองเท้าอ่ะโอเคมีสามคู่
อ่าโอเค
กับคุณลุงเออขอโทษครับขอโทษครับเดินตัดหน้าขอโทษครับ
ขอชน sorry sorry
sorry sir
อ่าใช่
โอเคห้องเรียนนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับถูกต้อง
<laughs> มันมืดแล้วไงมันค่ำแล้ว
โอ้ ง่วงนอนเฉย
ง่วงง่วงง่วง มันมันค่ำแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอแต่เอง โอเคผมคิดว่าทุกอย่างถูกถูกหมด
<sighs> ปกติใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเค
ไปนี่รีบลงเลยลงแบบรวดเร็ว
รวดเร็วอ่ะ
ชั้นสี่
ชั้นสี่
นั่นเป็นทางเลือกที่ไม่ถูกต้องเฮ้ย
เราย้อนกลับได้ไหม
ไม่ได้ดิโอเคไม่เป็นไรยังไงเราเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะครับทุกคน
อ่าเริ่มใหม่ยังทันั
ตอนนี้หัวใจห วใจเราเหลือดูดิ
สองแล้ว
หัวใจเราเหลือสองแล้วทุกคน
เราขาดอาพาร์ทพาร์ท <laughs> เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า
อ๋อเราพลาดอ๋อเราพลาด
<laughs> เราผ่านแล้ว
โอ้ยคิดว่าพูดอะไรนี่เราพลาดนี้ โอเคไม่มีอะไรแปลกเลย
เออ
พูดยังไม่ทันขาดคำ
<laughs> โอ้กระจกแตกแล้ว
กระจกร้าวเขาเรียกร้าวรานนะครับร้าวรานโอเค
อ่า โอเค
แตกแล้วโอเคทุกคน
ไปเราต้องกลับทางเดิม
กลับทางเดิมกลับทางเดิมครับนะ
อ่า
สำหรับกระจกที่มันแตกผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดจากอะไรอาจจะมีเอ่อชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ของเด็กคนนี้
อ่า
ที่เขาว่าเอ้ยทำไมไม่ปล่อยลูกฉันกลับบ้านสักที
เออขอความช่วยเหลือปลาไปเลย
เอาก้อนหินเขวี้ยงเป็นไปได้
อ่าใช่
ทุกอย่างมีเหตุผล
ถูกต้อง อืมครับ
โอเคไปทุกคนลงกันต่อไปน่าจะชั้นที่สาม
สาม
โอเคชั้นที่สาม เอ่อ ห้องเรียนนี้ปกติมันมี มันมีนักเรียนด้วยเหรอ
เออผมจำได้ว่ามันไม่มีนะ
คุณครูครับอันนี้เป็นฝาแฝดเหรอ
โอ้โหเหมือนกันทั้งห้องเลย
โอ้ยทุกคนดูดิ คือแต่ละคน
เออ
เหมือนเป๊ะเลยครับ
เออโอ้โห
โอ้ my god
แยกไม่ออกเลยอ่ะ
เออชื่ออะไรชื่อเออเด็กชายนูบหรือเปล่า
<laughs> เด็กชายนุ
น่าจะใช่นะน่าจะใช่เด็กชายนูบเออ
นุหนึ่งนุสองนุสาม
ไหลนูบเลยทุกคนนูบหนุ่มนูบนูบหนูบเลยอ่ะ
เออ <laughs>
เฮ้ยมันเยอะเกิน
เออเยอะไปไหม
เออห้องน้ำผู้หญิงก็ยังเข้าไม่ได้นะครับสามทับหนึ่งแล้วทุกคนเฮ้ย
เอ้ยมันตอนนั้นมันแปดป่ะ
แปดอะไรเอ้าก็เราลงมาเรื่อยๆไงเดี๋ยวนี่ไง
อ๋อ อ๋อ เอ้ย
คุณดู เฮ้ย มันเป็นโปสเตอร์รูปลูกตา
เฮ้ยน่ากลัว
รูปกระตาหรือมันไข่กบวะ เอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> โอเคไม่ไม่ไม่ปกติ
โอเค นี่แหละผิดปกติแน่นอน
เออพ่อผมนี่แหละ
ไม่ใช่
<laughs> ไอ้สองแล้ว
โอเคชั้นสองชั้นสอง
โอเค
กะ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 
คือคือ เป็นอะไร
อ๋อนี่ไงปกติมันเป็นแบบนี้คุณดู
อ่ามันก็จะเป็นกระดานแบบจดนะ
เออเป็นแบบแจ้งผลสอบเออเด็กชายวิศวริตนะครับสอบตกให้มาสอบซ่อมด้วย
<laughs>
โอเคผมขี้เกียจจะตรวจแล้วงั้นผมคิดว่าเออมันปกติหมดเลยทุกอย่างแล้วกันนะ
เออผมก็ว่างั้นแหละ
แบบเนียนๆไป
เออ ฮะ
เฮ้
ฮะ
เฮ้ย
หัวกะโหลก
โอ้โห
เวลาเยอะจัดเลย
เป็นคนที่แบบกะโหลกมากเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
เพราะว่ากะโหลกมันเยอะไง
อ่ากะโหลกมาก
กะโหลกมากเลยครับทุกคน
อ่าใช่
<laughs> แล้วกะโหลกใครก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
ใช่หรอ
เฮ้ย
ทุกคน
อ๋อนี่ไงเราเราจะชนะแล้วเขามายืนตบมือให้
ชั้นหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณเอ่อขอบคุณคุณรปภด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห อ่าขอบคุณครับ
เออก็ขอบคุณคุณครูที่มีสิวสี สีเขียวนะครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณพี
พี่่เออ
ไม่ขอบคุณดีกว่า
เออ
ขอบคุณมากหนูไอ้หนูหนูเป็นเด็กนักเรียนที่นี่เหรอ
เออ เออ
เฮ้ยทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลยอ๋อนี่ร้องไห้กลับบ้านได้แล้ว
โอ้น่าเป็นเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมหน้าไปอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย เออน่ากลัว
เฮ้ย
งั้นน้องไปทางไหนอะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ใครอะ
ใครมานั่งทำอะไรตรงนั้นอะ
เฮ้ยทุกคน มันมีคนนั่งคอมพิวเตอร์อะไรอยู่ตรงนั้นไม่รู้อะโน้ตบุ๊กป่ะ
เออ ใช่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 
ใช่ไหมโอเคนี่คือทางออกของเรา
ไปวิ่ง
เฮ้ย อันนี้คือใครอ่ะ
ใครมาตบมือให้เราอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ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 
เฮ้ยเขามาตบมือให้เราทำไม
เออเรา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 เก่งเหรอ
ฮะผมยังไม่ได้เออมีอะไรเลยครับพี่
เออพี่ครับ
เออเอา
เออ <laughs> อืมครับ
อื ม
ก็
ขอบคุณแล้วกัน
เออขอบคุณแล้วกัน
โอเค
ไป
มา
วิ่ง
ขอออกแบบสง่าผ่าเผยไปกันเลย